สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Calabiyau นั่นเองนะครับไม่แน่ใจว่าออกเสียงตัวเกมถูกหรือเปล่านะสำหรับเกมนี้เป็นเกมใหม่จากค่าย Tencent นั่นเองนะครับเหมือนจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Valorant นั่นเองท่านผู้ชมครับโดยเกมนี้จะมีทั้งเวอร์ชันมือถือแล้วก็เวอร์ชัน PC เลยนะครับตัวนี้แตกต่างจาก Valorant ก็คือตัวเกมจะเป็นกราฟิกสไตล์อนิเมะนั่นเองเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับ โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมเลยนั่นเองเนาะตัวละครแต่ตัวจะมีในส่วนของตัว skill ที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างที่บอกตัวเกมมีทั้งเวอร์ชันมือถือแล้วก็เวอร์ชัน PC เลยนะครับที่เปิดให้ลองเล่นตอนนี้เหมือนจะเป็นแค่เวอร์ชัน PC เท่านั้นเองเนาะมือถือก็ต้องรอเปิดเร็วๆนี้นะครับผม
战斗即将开始，
เดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะ
请做好准备。盾牌已激活。
นี่ครับเขาเรียกว่าValorant Style Anime นะครับหรือว่า Valorant ฉบับอนิเมะนะ
保护好炸弹携带者，
เรามาดูกันครับ
摧毁目标。
มา มันสามารถล่อนแบบนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถทำการไต่กำแพงแบบนี้ได้ มันจะมีกำแพงที่มันสามารถปีนป่ายได้นะผู้ชมครับ เนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็สามารถทำตัวให้เป็นเหมือนกระดาษแบบนี้ได้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเขาวิ่งกันมาทางนี้แล้ว
真不愧是拉威啊，居然能先我一步击败对手，
ไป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 
很值得夸赞呢。
อยู่ไหนกันเฮ้ยอยู่ไหนกันเฮ้ยเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปข้างบนก่อน วิ่งขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
盾牌已激活，
อยู่ไหนกันล่ะครับพี่น้องครับ
炸弹已成功安装。
ไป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 
还剩一名
อ๋อลุมกันขนาดนี้ ลุมกันขนาดนี้
完美的配合。
เรียบร้อยครับอันนี้แมตช์แรกก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บ จริงๆมีการใช้ skill ด้วยนะครับเนี่ย ผมกดไม่ได้นะมันอยู่ในโหมดรอนั่นเอง
者，请尽快前往爆破。
ไปลุยกันครับไปลุยกันไปลุย มันเร็วได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย เร็วได้แค่นี้ใช่ไหม ตัวนี้มันจะเป็นโหมดตัวทีม Deathmatch นั่นเองท่านผู้ชมครับ เก็บไปหนึ่งครับเฮ้ย
你可逃不出我的扫射范围。
นี่ครับ skill เนี่ยอันนี้จะเป็น skill ของตัวละครผมนะ แต่มาใช้ตรงนี้เฉยเลย มันจะเป็นเหมือนการเรียกป้อมปืนออกมานะครับผมแล้วก็ใช้ในการ ต่อสู้นะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนขึ้นไปข้างบนก่อน ตั้งป้อมปืนบนนี้เลยแล้วกัน
出我的扫射范围。
ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ <laughs> อันนี้จะเป็น skill ป้อมปืนนะ เฮ้ยออกกัน เรียบร้อย
敌人
อยู่ขวาอีกตัวหนึ่ง
在我面前
เรียบร้อยครับชนะไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห ทีมเรานี่ทีมเราเหมือนจะเป็นผู้เล่นทั้งหมดเลยมั้ง ส่วนฝ่ายตรงข้ามนะจะเป็นบอทนะตรงนี้นะครับเหมือนจะเป็นการที่เราได้แต้มมาแล้วนะครับทำการซื้อในส่วนของตัวเหมือนการอัปเกรดนะครับ เหมือนจะซื้อได้แค่อันเดียวใช่ไหมโอเคเนี่ยครับมันจะมีบอก status นะ ตัวเกมมีแค่เวอร์ชันภาษาจีนเท่านั้นตอนนี้ท่านผู้ชมครับถือว่าน่าเล่นแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับเกมตัวนี้นะครับ ไปเลยกันจ้า บวกกันต่อนะครับชนะตอนนี้ก็น่าจะจบแล้วมั้ง นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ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  วิ่งขึ้นมาครับ
发射吧！
เอาปั๊มปืนตั้งบนนี้แหละ
你可逃不出我的扫射范围。
มาดิมาดิ เราเล็งขนาดนี้จะมีใครให้เราแบบจัดการบ้างไหมเนี่ย เอาเฮ้ย โหมาตรงนู้นอีก เซ็งเลยท่านผู้ชมครับ
你可逃不出我的扫射范围。
นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โหแล้วไป อยู่ติดตรงนั้นได้ไง <laughs> ได้ใช้สักทีหนึ่ง เข้ามาจากทางนู้นเข้ามาจากทางนู้น
你可逃不出我的扫射范围。
ไอ้ อัดไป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 เรียบร้อยล้มแล้วโอ้โหล้มท่าสวยมาก โอเค ว้าว ไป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  รอนะครับ เขาจะออกมาหรือเปล่าเรียบร้อยครับ
攻击方胜利。
ชนะละ 3-0 จบเกมเลยหรือเปล่า
上半场最后一局。
ยังครับผม อันนี้ก็มีในส่วนของตัวไอเทมให้เลือกเหมือนเดิมเนาะ เราก็ทำการ เลือกมันจริงๆมันก็ นี่ครับมันซื้อได้ทุกอันเลยนี่หว่า หมดแต้มแล้ว แล้วก็อย่าลืมเลือกใช้ด้วยนะครับ นี่ถ้าอ่านออกจะดีมากเลยนะเป็นภาษาจีนอ่ะเราดูได้แค่ status เบื้องต้นนะครับ มี X มาเหมือนกันนะคืออะไรวะ X เนี่ย
战斗即将开始，请做好准备。
โอเค ปึ๊บปึ๊บ
5、
มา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 
4、3、2、1，
เดี๋ยวมาลุยกันครับผม
保护好炸弹携带者，摧毁目标。
โอเค ปึ๊บ ไปต่อไปต่อไปต่อ เอายิงพวกกันเอง
你可逃不出我的扫射范围。
เฮ้ยทำไมตานี้เราแบบ แปลกๆทำไมตานี้ดูเหมือนเขาเก่งแปลกๆโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวละครหนึ่งนะเป็นตัวละครผู้ชายนะครับ
你的阵地。
โอเคอยู่ไหนกันเลยอันนี้เปลี่ยนแบบแล้วนะ เราดูตัวละครผู้ชายกันบ้างนะครับเขาอยู่ตรงกลางกันหมดแล้ว
走空中路线。
ตอนนี้มันจะมี skill นะครับ ผมกดใช้ไปละ โอเค
新前辈果然很可靠。
ตัวละครแต่ละตัวจะมี skill ที่แตกต่างกันไป แล้วก็ตัวเขาเรียกอะไร ตัวอาวุธที่ต่าง
后一
กันไปด้วยนั่นเองผู้ชมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วิ่งขึ้นมาข้างบนได้ ก็น่าจะให้ชมกันประมาณนี้แล้วกันเนาะตัว
炸弹已成功安装。
gameplay นั่นเองท่านผู้ชมครับ โอเคครับผมก็จะเห็นบรรยากาศตัวเกมกันไปแล้วนั่นเองเนาะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูตัวละครภายในเกมนะครับ ตัวละครแต่ตัวก็จะมี skill แล้วก็อาวุธที่แตกต่างกันไปนะครับนี่
准备好战斗了吗？
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวละครผู้หญิงซะเยอะเลยต้องบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ ประมาณ 80% เลยนะ
战斗了。
นี่มันดู skill ได้ไหมเนี่ย ไม่มีโชว์นะ
飞说，我们要开始研究了。我将引领所有人。
นี่ มีตัวที่ล็อกอยู่นะครับ
我已经准备好了。
นี่เฮ้ยมันเหมือนฮอนไคเหมือนกันนะ <laughs> ตัวละครดีไซน์
如果有什么和医疗相关的事情，记得找我哦。
แบบนี้นะ คือมันเป็นตัวเกมของค่าย
我时刻为战斗做好了准备。
Tencent นะครับ ตัวละครก็จะคลับคล้ายคลับคลาของเกมในค่ายเขา
赶紧开始吧，我的时间可是很宝贵的。
แล้วก็ เกมหลายๆเกมจากอนิเมะทางจีนนะครับ ดีไซน์ตัวละครคล้ายๆ พวกฮอนไค พวก เกมจากทางค่ายนั้นอ่ะ เนี่ย แล้วก็เกมของTencent นะครับ Tower of Fantasy ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ที่เป็น Open World อ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ
等你很久了。
เนี่ยผู้ชายมันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัว
哟，你来了。
准备好跟随我的歌声了吗？
ที่เหลือก็แน่นอนครับ ผมเน้นขายตัวละครผู้หญิงนะ แต่ตัวก็บอกเลยว่าจัดว่าแจ่มจริงๆเลยนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวก talent ทักษะต่างๆนะครับ เหมือน perk เหมือนอะไรแบบนี้แหละ ให้สะสมนะครับ เมื่อสะสมครบเรียบร้อยเราก็ได้ในส่วนของตัว perk มาเล่นอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับนะ ก็ ประมาณนี้แล้วกัน ใครสนใจก็ลองดูกันได้เลยสำหรับเกมนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ